คนที่ตามข่าว ดิไอคอนกรุ๊ป หรือธุรกิจขายตรงหรือธุรกิจเครือข่าย และก็ดาราที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ครูมีคลิปทั้งหมดของการสัมภาษณ์ดาราทั้งสามท่าน ก็คือคุณกัน คุณแซม คุณมีน มาให้คุณดูแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปและวิพากษ์วิจารณ์ร่วมกันค่ะ
เราเป็นผู้ใหญ่ในบริษัทก็อ่ะงั้นพี่แซมอยู่เป็นตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์ ให้ตำแหน่งมาให้ให้หน้าที่มาแต่ก็ไม่ได้ให้อำนาจในการตัดสินใจอะไรมาด้วย
ผมนะครับในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์นะครับ ผมก็มองเรื่องสินค้าเนาะ
นี่แหละครับ บริษัทนี้ผมไม่ได้มีอำนาจ ไม่ได้มีการเป็นหุ้นส่วนหรือความเป็นเจ้าของใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้มีการกำหนดนโยบายครับ ผมจะต้องรับนโยบายมาจากทางบริษัท แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายตามสัญญาที่ได้ระบุไว้ชัดเจนครับ
บูมนิวทริชั่นทูธเพสบอสกันกันตถาวร
พร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด คุณกันกันตถาวร พิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทย มาทำหน้าที่บอกเล่าข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ และดูแลภาพรวมการสื่อสารขององค์กรทั้งระบบ
แนะนำตัวทุกคนรู้จักอย่างเป็นทางการผมกันกันตถาวรนะครับ ก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งผมมาเป็นเครื่องมือทางการตลาดสร้าง brand awareness ของ The Icon Group
พีชยา วัฒนามนตรี
จากวันนั้นค่ะจนถึงวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่พรีเซนเตอร์แต่มินตัดสินใจเข้ามาเป็นบอสมินของครอบครัว The Icon Group เลยค่ะ
คำตอบก็คือวันนี้มินเป็นทั้งพรีเซนเตอร์และเป็นทั้งเขาเรียกว่า
ผู้รับจ้าง
ผู้รับจ้างในฐานะ ผู้บริหาร ฝ่ายสื่อสารองค์กรค่ะถือหรือถ้าเรียกภาษาแบบบ้านๆเข้าใจง่ายๆก็คือ พี อาร์ ค่ะซึ่งวันนี้นี่คือบริบทที่มินได้รับจ้างมีตัว สัญญากฎหมายชัดเจนค่ะส่วนคนข้างในบริษัทเขาจะเรียกมินว่าบอสค่ะซึ่งเป็นคำที่เขาใช้เรียกมินกันเองแล้วก็ให้เกียรติมินค่ะ
ฟังจบอะมันไม่ใช่ประเด็นว่าคุณมีอำนาจในการบริหาร หรือเป็นเจ้าของบริษัทหรือไม่ มีหุ้นส่วนในบริษัทหรือไม่อะค่ะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าภาพลักษณ์ในการสื่อสารให้คนเชื่อถือองค์กรบริษัทแล้วลงทุนลงไปนั่นแหละ มันคือการเสียหายทางด้านจิตใจและความรู้สึกค่ะ การที่มีระดับตัวท็อปของประเทศ ระดับคนที่นับหน้าถือตาขนาดนั้น ไปพูดอะไรแสดงอะไรขนาดนั้นและตาสีตาสาหรือมนุษย์ตัวเล็กๆอะค่ะ เขาจะมีความหวังมากแค่ไหน ดาราขนาดนั้นยังทำใช่ไหมคะ หรือเราไปดูในโหนกระแสก็ได้ค่ะ ที่มีคนพูดว่า ระดับคุณบอยอ่ะเป็นพรีเซนเตอร์ก็ไม่น่าจะเช็คอะไรแล้วมั้ง เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ภาพพจน์ที่คุณสื่อออกมาในช่วงเวลาที่คุณทำงานกับบริษัทนี้กับสิ่งที่คุณสัมภาษณ์มันขัดแย้งกันอย่างชัดเจนนะคะ มันไม่ใช่แค่คำว่าผมถูกว่าจ้างให้ไปทำตรงนั้นตรงนี้ แต่มันคือสิ่งที่คุณพูดการันตีบริษัทนี้ให้เกิดความน่าเชื่อถือของประชาชน นั่นคือสิ่งที่เสียหายที่เกิดขึ้น ประชาชนตัดสินใจเพียงเห็นเป็นคุณ เพียงเห็นว่าคุณพูด เพียงเห็นความเชื่อมั่นในตัวคุณ เขาก็ลงทุนแล้วค่ะ ทีนี้คำถามกลับมาแหละ การที่วันนี้ไม่ว่าคุณจะออกมาปฏิเสธอะไรก็ตาม สิ่งที่คุณทิ้งไว้อะ มันจะกลายเป็นสิ่งที่ เฉลยในอนาคตอยู่ดีอะค่ะ เอ่อ คอนเทนต์ที่คุณเคยทำไว้เนี่ย มันสร้างความเสียหายทางด้านความรู้สึกของประชาชนนะคะ มันไม่ใช่แค่การเสียเสียหายทางทรัพย์สินนะคะ แต่มันเสียหายทางความรู้สึกความเชื่อและความน่านับถือเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างตัวครูอะออกมาชวนคนทำอะไร คนก็จะเชื่อในสิ่งที่ครูเป็นถูกไหม ถ้าถ้ามันไม่ดีความเชื่อนั้นหาย ธุรกิจนั้นก็พัง ทีนี้วันนี้กลับมาค่ะ ประชาชนน่ะไม่ได้รอให้คุณมาอธิบาย แต่ประชาชนต้องการเห็นความจริงในตัวคุณ สิ่งที่คุณบอยทำน่าชื่นชมที่สุด ตรงไปตรงมาค่ะ ผิดก็ต้องยอมรับผิด ถูกก็ยอมรับถูก คนเราอ่ะ สามสิ่งที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าปิดบังในความมืดไม่ได้ ก็คือพระอาทิตย์ พระจันทร์ แล้วก็ความจริง ต่อให้วันนี้เราพยายามจะบิดเบี้ยวความจริงอย่างไรก็ตามนะคะ สุดท้ายความจริงมันก็คือความจริง เพราะความจริงคือธรรมชาติค่ะ มันไม่มีทางที่เราจะเอาอะไรมาปิดมัน มันไม่เฉลยวันนี้ วันหนึ่งมันก็ต้องเฉลย เหมือนกันนะคะ เจ้าของบริษัทคุณพอบอกว่า ผมเปิดธุรกิจนี้มาหกปี ผมไม่คิดเคยไม่ผมก็ยังไม่คิดว่าธุรกิจของผมจะผิดกฎหมาย เพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่เขาคนเดียวที่ทำธุรกิจเครือข่ายแบบนี้ จริงค่ะ เพราะประเทศไทยเราตอนนี้ยังมีธุรกิจแบบนี้อีกเยอะมาก อีกเยอะมากนะคะ เพราะว่าครูเองก็มีประสบการณ์ตรงกับหลายแบรนด์ แล้วก็เอาเอาบัตรครูไปเช็คเนี่ย เป็นสมาชิกหลายแบรนด์มาก เกินห้า นะคะ เกินห้า เพราะฉะนั้นคำถามกลับมาคือ การทำธุรกิจแบบนี้มันไม่ใช่การซื้อของมาแล้วขายไป ซื้อของมาแล้วฉันขายไม่ได้ แต่มันคือการทำให้คนเชื่อมั่นในองค์กร ปลุกทัศนคติ ให้คนมีความหวัง ให้คนมีความมั่นใจในองค์กรนะคะ ว่าเขาจะมี passive income เขาจะสามารถเกษียณได้ นี่คือปัจจัยของธุรกิจเครือข่าย เขาจะทำให้คุณเห็นว่า ถ้าคุณทำงานตรงนี้มันจะได้ passive income ในอนาคต passive income ก็คือทำไปถึงจุดหนึ่งหรือคุณปลูกต้นมะม่วงต้นหนึ่งหรือไร่หนึ่งวันหนึ่งที่ต้นมะม่วงออกผลแล้วคุณก็เก็บเกี่ยวอย่างเดียวคุณไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องทำอะไรคุณแค่รดน้ำใส่ปุ๋ยคุณแค่เก็บเกี่ยวตอนนี้คุณต้องปลูกต้นมะม่วงให้เยอะๆก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ แต่ความเป็นจริงไม่ใช่ค่ะ ถ้าต้นมะม่วงที่คุณปลูกคุณจะมั่นใจได้ไงว่าแต่ละต้นมันจะออก ออกผล ดกทุกทุกปี ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนคนอ่ะคุณจะชวนมาอยู่ใต้สายงานคุณได้ได้ดีทุกคนไหมล่ะเพราะฉะนั้นคุณหยุดการหาคนไม่ได้เหมือนคุณหยุดปลูกต้นมะม่วงไม่ได้อะค่ะแต่ธุรกิจแนวนี้ยังคงใส่ทัศนคติเชิงบวกแบบนี้หรือจิตวิทยาแบบนี้ให้กับคนที่เข้าไปทำเครือข่ายให้เห็นว่าคุณจะเกษียณได้กว่าคุณทำงานประจำนะเพราะคุณทำงานประจำคุณไม่มีทางเลยเขาจะไล่ออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรเงี้ยมันคือ คนสามารถเรียกว่าขายฝันแต่สำหรับครูเรียกว่าการไม่ศึกษา passive income อย่างลึกซึ้งนะคะ passive income ที่แท้จริงคือการที่คุณต้องสร้างระบบบางอย่างในชีวิตของคุณสร้างวินัยนะคะวินัยดีอ่านหนังสือออกกำลังกาย เรียนรู้และพัฒนาเสมอและศึกษาเรื่องที่คุณทำอย่างเป็น เขาเรียกว่าอะไรอย่างเป็นปัญญาประดิษฐ์อะค่ะหรือทรัพย์สินทางปัญญาเนาะปัญญาประดิษฐ์ก็คือมันจะเป็นยุคใหม่ที่เราใช้ในระบบ เอ ไอ นะคะเพราะฉะนั้น passive income คืออย่างครูทำทุกวันนี้ครูบอกว่าครูไม่มีพนักงานใช่ไหมคะครูมีแค่คลิปเนี่ยและคลิปทุกคลิปก็ขายคอร์สเรียนให้ครูขายเสื้อผ้าให้ครูขายของให้ครูครูไม่ต้องมาตรวจว่าคลิปวิดีโอเนี่ยจะทำงานกี่โมงเมื่อไหร่ที่ยังมีคนดูโฆษณายังเข้าของก็ยังขายได้เนี่ยค่ะเนี่ยคือครูตื่นมาครูก็รับเหรียญอันนี้คือ passive income จริงๆอันนี้ยกตัวอย่างเล็กๆนะคะยังยังมี passive income อย่างอื่นที่สามารถคุณสามารถศึกษาเรียนรู้ลงมือทำได้เนาะวันนี้ สิ่งที่ดาราเซเลบไม่ว่าจะเป็นคุณมีนคุณกันคุณแซมออกมาพูดนะคะสามท่านเนี่ย ครูพูดตรงในฐานะคนที่ติดตามและชื่นชอบเขานะในทัศนคตินะวันนี้ฟังไม่ขึ้นนะคะฟังไม่ขึ้นจริงๆมันมันเป็นไปไม่ได้ในสิ่งที่คุณพูดเนาะภาพลักษณ์ที่คุณสื่อออกมาก่อนหน้านี้กับสิ่งที่คุณให้สัมภาษณ์มันไม่สอดคล้องนะคะและใครก็ตามที่ทำเครือข่าย คุณรู้ดีที่สุดค่ะว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ไหนและเวลาคุณจะไปชวนใครให้คุณเอาความรู้สึกของคุณไปด้วยนะว่า สิ่งที่คุณกดดันอยู่อ่ะคุณอยากให้เขาไม่เจอในสถานการณ์นั้นจริงหรอถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาความรู้สึกแย่ไปขายให้คนอื่นเราจะได้ความรู้สึกแย่กลับมาค่ะแต่ถ้าเราเอาความสุขไปขายให้คนต่อให้เราไม่มีคนรักเราวันนั้นแต่คนเหล่านั้นจะรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วมีความสุขและนั่นจะทำให้เราเติบโตได้จริงๆการเติบโตได้จริงๆคือการให้ความสุขหรือขอบคุณหรือสำนึกรู้คุณอยู่เสมออันนี้เป็น บทความที่ดีที่สุดในหนังสือ The Secret เลยนะคะ การสำนึกรู้คุณ คือการที่ทำอะไรที่พลังงานในใจเรารู้สึกว่าฉันมีความสุข แล้วเราจะสุขค่ะ แต่ถ้าคุณออกไปพูดให้ตัวเองดูดี และให้คนอื่นเชื่อถือ แต่ลึกๆคุณรู้ดีว่ามันไม่จริงอะ สุดท้ายคุณจะได้ผลลัพธ์เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ส่งผลในอนาคตในแบบที่คุณปลูกวันนี้เช่นกัน เป็นประโยชน์และร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์ คอมเมนต์ แชร์นะคะ หากคุณชอบเนื้อหาสาระนี้ก็สามารถ ฝากติดตาม ฝากแชร์ และก็กดเป็นสมาชิกสนับสนุนช่องครูได้นะคะ ขอบคุณของขวัญทุกชิ้น สติกเกอร์ทุกตัวที่ส่งมาให้ครูด้วยนะคะ หวังว่าจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไป และใครอยากปรึกษาในเรื่องของการสร้างชีวิต ก็สามารถแอดมาที่ แอด ไลน์แอดได้นะคะ หรือคลิก bio หน้าช่องในแต่ละช่องทาง ลิงก์หน้าช่องเลยนะ แล้วเจอกันในคอร์สเรียนก็ได้ค่ะ ครูปริณ มานะธิดา